จากหนุ่มฮอตมาต่อกันที่สาวฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับแพทณปภาที่เพิ่งจะมีคลิปเช้าตบกันสนั่นเมืองไปหมาดๆนะคะแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เข็ดนะเรื่องความรักเนี่ย
ฮอตมาก โอ้ย ค่ะตกใจ อืม ใช่แล้วเพราะว่าล่าสุดค่ะปรากฏภาพของสาวแพทเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์หนุ่มนักบิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียกได้ว่าฮือฮามากจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
โอ้
ทำเอาหลายคนอึ้งทึ่งช็อกไปตามๆกันเลยละค่ะ เมื่อล่าสุดปรากฏภาพนักแสดงสาวลูกกตัญญูแพทณปภาซ้อนมอเตอร์ไซค์เด็กหนุ่มหน้ามนคนใหม่ รวมถึงข้อความสนทนาใน เฟซบุ๊ก ที่ชวนให้สงสัยถึงความสัมพันธ์ พร้อมกับตั้งคำถามว่านางเอกสาวไม่เข็ดรักกับหนุ่มนักบิดต่างวัยหรืออย่างไรงานนี้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์จึงได้ต่อสายตรงไปสอบถามนักแสดงสาวแพทณปภาซึ่งก็ได้ความว่าเธอยังยืนยันสถานะโสดแต่ยอมรับว่าช่วงนี้เนื้อหอมจริงมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบเยอะโดยเฉพาะหนุ่มนักบิดที่ถือว่าตรงสเปคเธออย่างจังซึ่งก็รวมถึงหนุ่มน้อยหน้ามนคนที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ล่าสุดนี้ด้วยส่วนสาเหตุที่ยังไม่ตกลงปลงใจคบกับใครไม่ใช่เพราะเข็ดกับความรักและไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่อย่างใดค่ะ